วัดบัวขวัญจากเบญจมาราชานุสรณ์ สวนกุหลาบวิทยาลัย
แคตเตอร์ครับแคตเตอร์ ชนลูกนี้แล้ว ชูดลงไปครับคะแนนแรกของเป็นนนท์ครับ
เป็นนนท์ขึ้นนำก่อนมาไอ้พุทธมาที่แคสเตอร์เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
รับเป็นสี่ต่อสองครับเป็นนนท์ครับ
แล้วพีคเลี้ยงมาลูกนี้ ไม่ลงครับแต่อันป้า rebound ได้ให้มาที่พีคชูดยิงแปดลงไปครับ สามต่อสี่ครับวุฒเล็ง rebound ได้มาที่วุฒ วุฒมาให้แคตเตอร์แคตเตอร์ยิงลูกนี้แล้วออกมาให้วุฒข้ามลูกนี้ layup ลงแล้ว and one
แม่ เล้งเลี้ยงไปหาพุทธพุทธพยายามวางลูกนี้ลงไปครับ ไม่รอแล้วครับนี่ครับโอ้โห
แล้วกรรมการว่าไงครับ ได้ฟาวล์ครับ อ๋อไม่ฟาวล์ครับ เป็นบอลออกครับเป็นบอลของทางเป็นนนท์ครับแล้ว
โดนดันออกครับโอ้โหแต่ว่าทางพุทธก็จะ
แต่ยังได้อยู่ครับ แล้วเล้งถือบอลแล้ว จบเกมครับเบญจมราชานุสรณ์นนทบุรีเอาชนะไปด้วยคะแนน สิบสองต่อหกครับ และเข้าชิง ชนะเลิศครับทางเบนนนท์ครับ
มาดูครับรอบชิงชนะเลิศครับ เบญจมาราชานุสรณ์ครับเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับท่าข้ามพิทยาคมครับส่วนส่วนกุหลาบวิทยาลัยไปชิงอันดับสามกับนนทบุรีวิทยาลัยครับ